กรุงเทพมหานครเสนอรายการ ภารกิจพิชิตน้ำ
สวัสดีครับ กรุงเทพมหานครได้ริเริ่มโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำคลองทวีวัฒนาบริเวณคอขวดครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและป้องกันปัญหาน้ำหลากในพื้นที่ฝั่งธนบุรี วันนี้จะพาทุกท่านไปชมกันนะครับว่าทำไมกรุงเทพมหานครจึงต้องดำเนินโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำคลองทวีวัฒนาครับ ติดตามได้ในภารกิจพิชิตน้ำครับ
หลังวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากมาย อาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่ใต้คลองมหาสวัสดิ์ไปจนถึงคลองภาษีเจริญ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าว ซึ่งมีโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต กรุงเทพมหานครได้รับนโยบายจากรัฐบาลให้มีการบริหารจัดการน้ำหลากจากพื้นที่ภายนอกไหลผ่านเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีให้สามารถระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาผ่านคลองทวีวัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คลองทวีวัฒนามีความกว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตร แต่ตอนปลายของคลองทวีวัฒนาก่อนจะบรรจบกับคลองภาษีเจริญบริเวณตัดกับถนนเพชรเกษมมีขนาดแคบลงอีกทั้งยังมีลักษณะเป็นคอขวดทำให้ไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำหลากได้ อุโมงค์ระบายน้ำคลองทวีวัฒนาบริเวณคอขวดจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในคลองทวีวัฒนาโดยการระบายน้ำหลากผ่านพื้นที่กรุงเทพจากคลองทวีวัฒนาบริเวณคอขวดไปยังคลองภาษีเจริญโดยคลองภาษีเจริญสามารถระบายน้ำไปยังโครงการแก้มลิงคลองมหาชัยคลองสนามชัยเพื่อระบายน้ำออกสู่แม่น้ำท่าจีนจนถึงอ่าวไทยและยังสามารถระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้อีกทางหนึ่งด้วยเป็นการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ตอนบนของกรุงเทพ
ได้ฟังข้อมูลกันแบบนี้แล้วพี่น้องชาวฝั่งธนบุรีก็สบายใจกันได้แล้วนะครับ ตอนต่อไปผมจะพาทุกท่านไปชมกันนะครับว่าหากอุโมงค์ระบายน้ำคลองทวีวัฒนาบริเวณคอขวด ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับ และคุณผู้ชมที่ต้องการติดตามสถานการณ์น้ำมีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะ ติดต่อได้ สี่ ช่องทางนี้เลยครับ วันนี้ก็หมดเวลาของภารกิจพิชิตน้ำแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร